You want me bleeding on the floor for you, but I fell free the second that you left the room. I'm taking back my life. All you did was use it. You break it, you lose it. Sorry, your time is up. Now I'm coming back to life. I'm taking back my life. Sorry, your time is up.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOWBIKE เหมือนเดิมนะครับ เปิดกล้องช้าไปหน่อยเพื่อนออกไปหลายคันแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะไป ขี่รถเล่นกันที่ หาดสวนสนนะครับ ตอนแรกว่าจะไปร้านกาแฟกงกลางคาเฟ่ที่ประแส ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนมา ใกล้ๆหาดสวนสนที่บ้านเพระยองนะครับ เดี๋ยวเราสองคันนี่แหละ เพื่อนล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
Nope.
เดี๋ยวค่อยไปชมนะครับว่า ไปคันไหนบ้าง
Okay.
เข้าไปไกลกันแล้ว เอาว่าจะถ่ายรูปคันนี้มาขวาง <laughs> อ่ะมีช่างกล้องอยู่ซ้ายมือนะครับ เอาเก้าหนึ่งสองร้อยครับ
มันมันขี่ช้าได้อยู่
เกือบลืมเงินทอน รอ ช่างภาพช่างภาพเติมน้ำมันอยู่ ช่างภาพตะกี้ไง
หาร้านที่มันเป็นไอ้
นี่ครับมาให้ดูว่ามีมีรุ่นอะไรกันบ้าง ดูตามกล้องได้เลยนะครับ
เต๋า
อะไร
ทำไมไม่ใส่เสื้อที่โคโค่
โอ้ยมันสีตกแล้วได้เข้าสนิมหมดแล้ว
ใครใครรีบไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมตามไปเรื่อยๆ
ยัง จะขี่บ่ จะขี่รถผมบ่ ห้ามยกล้อนะ โอ้โหเสียง หมดหรือยังข้างหลังอ่ะ อ๋อหมดแล้วเหลือเราคนเดียว เช่นเคย ไฟตาแมวก็สว่างอยู่นะตอนกลางวันเนี่ย ใครไปเที่ยวใครที่ไม่มีไฟเลี้ยวนะเอาไฟตาแมวมาใส่น่าจะโอเคอยู่นะเนี่ย ดูจาก ซี บี หกห้าศูนย์คันนี้ได้ <laughs> วี โฟร์ วี โฟร์ กลายเป็นรถครอบครัวไปซะละ ใส่เบาะใส่พักเท้า ท่านชิมท่านชิมจองเย เดี๋ยวให้ดูรูปหน้าเจ้าของรถ วี โฟร์ คันเมื่อกี้ นี่ครับเป็นไงรอไหม โบกมือบ๊ายบายลาไปก่อนแล้ว เฮ้ยนี่มันรถตำรวจนี่หว่า ถึงบ้านเพแล้ว ข้างหน้าเกาะเสม็ดนะครับ นู่น เสียโอเอสพัน <laughs> มายกไม้ยกมืออะไรเรื่องถ่ายเรา โหบรรยากาศสวยมาก นู่นน่ะเกาะเสม็ดเห็นไหมครับ นู่น เกาะเสม็ดเสร็จเป็นบางราย มองหน้าทำไมครับ อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกอ่ะ ไว้รถตำรวจ เอาร้านไหนร้านนี้เหรอ โอเคเรามาถึงร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านอะไรไม่รู้ป๋องแปงซีฟู้ด ป๋องแปงปองปองแปงบุบบัมบุบบัมจวด
Y E R ปลงปงเปงบูบับบูบับจัว
เมื่อกี้มีรถตำรวจผ่านไปด้วยเขาจะกลับมาเปล่าไม่รู้ โอเคครับก็ฝากกันไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มีสามคันที่ไม่มีสีแดง
แถมอะไรมาแถมซีเรียลมาเหรอ
ไหน
เนี่ยแถมซีเรียลมา
อ๋อ <laughs> ซื้อซีเรียลเอาแถมมาเป็นรถโมเดล <laughs> เออสีแดงต้องมาแล้ว สักภาพสักคลิปลง TikTok
เป็นหมดแล้ว
You want me beating on the floor for you.
นี่บรรยากาศครับ เกาะเสม็ดจะอยู่ตรงหน้านี่เอง ใกล้ๆ
You break it, you lose it. Sorry, your time is up. Now I'm coming back to life. I'm taking back my life.